สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Paknam ห้าสามหก ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์เทสลาประเทศไทยครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านมาดูความแตกต่างของ Tesla Model Y รุ่นใหม่กับ Tesla Model Y รุ่นปัจจุบันครับว่ามันมีอะไรที่เหมือนและมีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง และมีอะไรที่หยิบมาใช้งานจากตัวของ Tesla Model สาม ตัว Refresh ด้วย ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เรายังไม่มี Model Y ตัวใหม่มาให้ดูนะครับ เพราะว่ารถเพิ่งเปิดตัวนะ โดยกำหนดการเบื้องต้นเนี่ยของ Tesla Model Y ตัวใหม่เนี่ยจะเริ่มเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยช่วงประมาณเดือนเมษายนนะครับ โดยทางลูกค้าทุกท่านที่ได้กดจองไปแล้วเนี่ยจะได้รับรถช่วงประมาณเดือนพฤษภาคม ถ้าในใบจองระบุว่ารับรถช่วงเมษายนเนี่ยก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ จริงๆแล้วเป็นกำหนดการที่รถจะส่งถึงประเทศไทยเท่านั้นนะ แต่ว่ารถที่จะส่งมอบให้กับคุณลูกค้าเอาไว้ขับกลับบ้านได้จริงๆเนี่ยจะเป็นช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะพามาดูกันว่าอ่ะ Model Y ตัวใหม่เนี่ยมันต่างจาก Model Y ตัวเก่ายังไง และเอาอะไรจาก Model สาม มาใช้บ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของ Paknam ห้าสามหก พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปสำรวจกันครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่า New Tesla Model Y รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเนี่ยเขาเปิดมาทั้งหมด สอง รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ ก็คือรุ่น Rear Wheel Drive ขับเคลื่อนล้อหลัง แล้วก็รุ่น Long Range ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสองตัวนี้ความแตกต่างเลยก็คือเรื่องของระบบขับเคลื่อนและก็ขนาดแบตเตอรี่นั่นเอง ในส่วนของข้อมูลทางเทคนิคของ Tesla Model Y สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ อย่างแรกเราต้องพูดถึงเรื่องสถาปัตยกรรมของตัวรถก่อนเลย โดย Tesla Model Y สองพันยี่สิบห้า เนี่ยยังใช้สถาปัตยกรรม สี่ร้อย โวลต์เหมือนเดิมนะครับ ยังคงเป็นสถาปัตยกรรมเดิมที่ใช้งานมาตั้งแต่ตัวของ Tesla Model สาม และก็ Tesla Model Y รุ่นก่อนหน้านี้เลย ตัว Model Y สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นสถาปัตยกรรม สี่ร้อย โวลต์เหมือนเดิม ยังไม่ใช่ แปดร้อย โวลต์แต่อย่างใด ด้านระบบขับเคลื่อนในรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ยจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัวขับเคลื่อนล้อหลังกำลังอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ ตีเป็นแรงม้าได้อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน แอล เอฟ พี ขนาด หกสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์อาวร์ หนึ่งชาร์จวิ่งไกล สี่ร้อยหกสิบหก กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี และทำความเร็วได้สูงสุด สองร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน ห้าจุดเก้า วินาที รองรับการชาร์จ เอ ซี สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ดี ซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ ที่สถานี Tesla Supercharger และใช้เวลาการชาร์จเพียง สิบห้า นาที สามารถวิ่งต่อได้ถึง สองร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตร ส่วน Tesla Model Y Long Range ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อ พละกำลังอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด ห้าร้อยห้าสิบเก้า นิวตันเมตร ชุดแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน เอ็น เอ็ม ซี ขนาด เจ็ดสิบแปดจุดสี่ กิโลวัตต์อาวร์ หนึ่งชาร์จวิ่งไกล ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ส่วนอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้อยู่ที่ สี่จุดแปด วินาที แต่ว่าถ้าคุณซื้อในช่วงแรกที่เป็น Launch Edition คุณจะได้รับแพ็กเกจ Acceleration Boost ฟรีทันที ทำให้อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง จาก สี่จุดแปด วินาที เหลือ สี่จุดสาม วินาทีเท่านั้น การชาร์จ เอ ซี รองรับไฟ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ดี ซี สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ เฉพาะสถานีชาร์จ Tesla Supercharger เท่านั้น โดยระยะเวลาชาร์จ สิบห้า นาที สามารถขับต่อได้ถึง สองร้อยหกสิบหก กิโลเมตร ด้านขนาดตัวรถเรียกได้ว่ามาพอๆกัน เพราะว่าความยาวอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ มิลลิเมตร ส่วนน้ำหนักตัวรถมีความแตกต่างกันเล็กน้อย โดยรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังจะมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม ส่วนรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อมอเตอร์คู่จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง กิโลกรัม โดยมีระยะห่างใต้ท้องรถอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด มิลลิเมตร และมีพื้นที่เก็บสัมภาระเมื่อพับเบาะนั่งแถวสองอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ ลิตร ส่วนการรับประกันในรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังจะมีการรับประกันพื้นฐานตัวรถอยู่ที่ สี่ ปีหรือ แปดหมื่น กิโลเมตร ส่วนชุดแบตเตอรี่และชุดขับเคลื่อนจะอยู่ที่ แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร แล้วแต่ระยะใดถึงก่อน ด้านรุ่น Long Range ขับเคลื่อนสี่ล้อจะได้การรับประกันตัวรถพื้นฐานอยู่ที่ สี่ ปีหรือ แปดหมื่น กิโลเมตร ส่วนชุดแบตเตอรี่และชุดขับเคลื่อนอยู่ที่ แปด ปีหรือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน กิโลเมตร ก็ความแตกต่างของราคาอยู่ที่ สามแสน บาทด้วยกัน ความแตกต่างก็คืออ่ะหนึ่งมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ สอง ประเภทแบตเตอรี่ แล้วก็อันที่สามก็คือขนาดแบตเตอรี่ที่ไม่เท่ากัน ซึ่งมันก็ส่งผลถึงระยะทางขับขี่ด้วยเช่นกันครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูภาพรวมของตัว Model Y สองพันยี่สิบห้า กันก่อนนะครับอ่ะจากภาพเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าตัวรถเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมชี้ให้ดูเป็นทีละจุดเลยนะครับ ซึ่ง Tesla Model Y รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าคุณจองในช่วงนี้เนี่ยคุณจะได้เป็น Launch Edition นะครับ ก็จะได้เป็น Package Acceleration Boost เพิ่มเติมขึ้นมาในส่วนตัว Long Range All Wheel Drive นะ จากปกติเนี่ยตัว Long Range เนี่ยมันจะทำศูนย์ถึงร้อยได้ สี่จุดแปด วินะ จะลดเหลือ สี่จุดสาม วินาที อันนี้เฉพาะตัวของ Long Range นะ ส่วนตัว Rear Wheel Drive จะไม่ได้แพ็กเกจนี้แต่อย่างใดนะ ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดกดมาเป็นตัวของ Long Range เนี่ยจะได้ออปชันนี้เพิ่มเติมมาให้ด้วย ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่า แล้วก็ความพิเศษของตัว Model Y ตัวใหม่เนี่ยคือ Tesla ประเทศไทยเนี่ยไม่เก็บค่าสีแล้วก็ไม่เก็บค่าภายในให้ด้วยนะครับ ก็คือคุณซื้อสีไหนก็ได้ คุณซื้อภายในสีไหนก็ได้ ราคาเท่ากันหมดนะ ซึ่งจากปกติเนี่ยรถ Tesla ถ้าคุณซื้อเนี่ย ถ้าเปลี่ยนสีภายนอกนะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าหมื่น บาท จบที่ แปดหมื่นห้าพัน แล้วก็ภายในเนี่ยเปลี่ยนอีกก็อีก ห้าหมื่น นะครับ ก็สีที่แพงที่สุดจะเป็นสีแดง Ultra Red เนี่ยตัวนั้น แปดหมื่นห้าพัน เลยนะครับทีนี้อ่ะมาดูหน้าตาของ Model Y ตัวใหม่กันนะ หน้าตาดีไซน์ภายนอกของเจ้า Tesla Model Y ตัวใหม่เนี่ยก็มีการปรับดีไซน์ของไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าดีไซน์เขาเนี่ยเปลี่ยนไปนะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ แล้วก็ถัดมาในเรื่องของช่วงล่างเนี่ยมีการปรับปรุงใหม่มาพร้อมล้อและยางใหม่ที่มอบความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะฮะ แล้วก็ฟีเจอร์ใหม่ครับกับตัวของกล้องด้านหน้าที่ติดตั้งมาบริเวณกันชนหน้านะฮะ อันนี้ก็ต้องมารอดูกันว่าใช้งานจริงเป็นอย่างไร แล้วก็ตัวของภายในเนี่ยจะได้เป็นภายในใหม่นะเหมือนกับตัวของ Model สาม Refresh ที่อยู่ในเมืองไทยเลยนะฮะ มีไฟ Ambient Light มาให้สามารถปรับเฉดสีได้ แล้วก็เบาะคู่หน้าเนี่ยมาพร้อมกับระบบเป่าลมเย็นทำความร้อนได้ ให้พวงมาลัยแบบใหม่มานะฮะ แล้วก็ยังมีก้านไฟเลี้ยวอยู่นะ แล้วก็กระจกรอบคันเนี่ยเก็บเสียงดีขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กระจกหลังคากันร้อนดีขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เบาะนั่งแถวสองปรับไฟฟ้าได้ แล้วก็มีจอแสดงผลสำหรับแถวสองขนาด แปด นิ้วนะครับ สามารถควบคุมความบันเทิงได้เหมือนกับจอด้านหน้าเลย แล้วก็ตัวของแบตเตอรี่เนี่ยในรุ่น Rear Wheel Drive เนี่ยมีการอัปเกรดจากเดิม หกสิบ กิโลวัตต์อาวเป็น หกสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์อาวส่วนรุ่น Long Range เนี่ยอัปเกรดจาก เจ็ดสิบสี่ กิโลวัตต์อาวเป็น เจ็ดสิบแป แปดจุดสี่ กิโลวัตต์อาว ทำให้รถเนี่ยวิ่งไกลกว่าเดิมเล็กน้อย ประหยัดไฟฟ้ามากขึ้น แล้วก็มีสีใหม่เป็นสีน้ำเงิน Glacier Blue นะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ Tesla New Model Y สองพันยี่สิบห้า ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้าเกิดเป็นตัว Model Y ที่เป็นรุ่นปัจจุบัน Hardware สี่จุดศูนย์ เนี่ยกับ Model สาม ที่เป็นรุ่น Refresh รุ่นปัจจุบันเนี่ยอ่ะมันรถจริงๆมันต่างกันยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูกัน ทีนี้อย่างที่เราได้บอกไปเมื่อกี้นะครับว่าตัวของ Tesla Model Y Refresh เนี่ยมันก็ยังใช้พื้นฐานเดียวกับตัวของ Tesla Model Y รุ่นปัจจุบันนั่นแหละ แต่ว่ามันมีความแตกต่างในเรื่องของการแต่งหน้าทาปากว่างี้ดีกว่านะ โดยคันที่อยู่ตรงหน้าเราตอนนี้เนี่ยเป็น Model Y Performance นะครับ ก็อ่ะมาดูกันด้านหน้าของตัว Tesla ตัวรุ่นเดิมเนี่ยจะเห็นได้ว่ากันชนหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นดีไซน์แบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้าของ Tesla Legacy แบบนี้ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยบริเวณตัวของไฟตัดหมอกเดิมเนี่ยดีไซน์จะมาลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งดีไซน์ตัดหมอกแบบนี้มันดันไปสอดรับกับตัวของดีไซน์ไฟหน้าของตัวใหม่นะที่มาในดีไซน์แบบนี้ แล้วก็ถ้าสังเกตดูนะในตัวของฮาร์ดแวร์ สี่จุดศูนย์ เนี่ยเขาจะไม่มีตัวของเซ็นเซอร์เตือนการชนมาให้ ซึ่งตัว Model Y ตัวใหม่เนี่ยก็ไม่มีเซ็นเซอร์เตือนการชนให้ด้วยเช่นกัน แต่ว่าเขามีความใหม่ก็คือบริเวณด้านใต้ป้ายทะเบียนเนี่ยของเดิมมันจะไม่มีอะไรเลยนะ เป็นช่องดักลมแบบนี้นะ แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นกล้องนะครับ ก็ต้องมารอดูกันนะว่ากล้องเขาเนี่ยทำงานเป็นอย่างไร ส่วนฝากระโปรงด้านหน้าก็ยังมี frunk มาให้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนแน่นอนดีไซน์ไฟหน้าเปลี่ยนไปนะ ของเดิมจะเป็นดีไซน์ไฟแบบนี้นะ ของใหม่จะเป็นตัวของ light bar ยาวๆ เหมือนกับตัวของ Cybertruck Cybercab อะไรประมาณนั้น ส่วนล้อเนี่ยก็จะเปลี่ยนล้อลายใหม่นะ จะเป็นล้อ สิบเก้า กับ ยี่สิบ นิ้วลายใหม่เลยนะ ส่วนอันนี้จะเป็นตัว performance นะ ล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะ แล้วก็ปั๊มสีแดง ซึ่งตอนนี้ Model Y ตัวใหม่ยังไม่มีตัวของ performance ออกมา ทีนี้ถ้าเรามองตัวถังด้านข้างเนี่ยจะบอกว่า <laughs> มันเหมือนกันนะ ตัวของ Model Y รุ่นปัจจุบันเนี่ยกับตัวของ New Model Y เนี่ยตัวถังบริเวณเนี้ย เหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าเอารถหันด้านข้างอ่ะมันจะดูไม่ต่าง เพราะว่าตัวรถเนี่ยเขายังใช้โครงสร้างเดิมอยู่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะฮะใช้ตัวของ Giga Press เหมือนเดิมนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยถ้ามองจากด้านข้างเอาจริงๆมันดูไม่ต่างนะความต่างคือด้านหน้าของตัวรถเนี่ยที่ต่างกันอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ ground clearance ของตัวใหม่จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับด้านหลังเนี่ยความแตกต่างจะค่อนข้างชัด เพราะว่าถ้าเป็นตัวของ Model Y รุ่นปัจจุบันเนี่ยจะเห็นได้ว่าดีไซน์ไฟท้ายของเขาจะเป็นไฟ แอล อี ดี ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวของฝากระโปรงท้ายเนี่ยถ้าคุณสังเกตนะ ตัวของเก่าเนี่ยมันจะเป็นชิ้นเดียวแบบนี้ยาวๆเลยนะฮะแต่ตัวใหม่เนี่ยจะมีการแบ่งช่วงตรงนี้นะครับ ซึ่งเพื่ออะไรอันนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับมีการแบ่งช่วงประมาณตรงนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นเป็นภาพให้ดูนะส่วนพื้นที่เก็บของใดๆต่างๆเหมือนเดิมนะแล้วก็อีกนิดนึงบริเวณกันชนด้านหลังเนี่ยของเดิมถ้าคุณสังเกตนะครับจะเห็นได้ว่าฝาท้ายของเขากับกันชนเนี่ยจะอยู่ในระยะเดียวกันเห็นไหมทำให้เวลาสมมติว่าคุณเจอการจุ๊บท้ายแบบจุ๊บเบาๆเนี่ยมันจะโดนฝาท้ายไปด้วยนะครับ แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยบริเวณตรงนี้เขามีการปรับใหม่นะให้กันชนเนี่ยมันยื่นออกมาเยอะมากๆนะทำให้เวลาเกิดการจุบท้ายเบาๆเนี่ยมันจะไม่โดนฝาท้ายนะอันนี้ก็น่าจะช่วยลดในเรื่องของค่าซ่อมไปได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวส่วนดีไซน์ด้านหลังของตัวรถก็ต่างกันชัดเจนนะตัวใหม่จะเป็น light bar ยาวๆนะส่วนตัวเก่าจะเป็นดีไซน์ไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะครับแล้วก็กล้องเนี่ยตัวนี้จะเป็นฮาร์ดแวร์สี่นะครับจะเห็นได้ว่าดีไซน์ของกล้องจะเป็นลักษณะแบบนี้นะจะเป็นดวงตาสีแดงข้างในแล้วก็มี hood แบบนี้มานะครับอันนี้คือกล้องของตัวฮาร์ดแวร์ สี่จุดศูนย์ นะซึ่งในตัวเก่ากับตัวใหม่เนี่ยอันนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าคันนี้คือ Model Y Hardware สี่จุดศูนย์ นะครับทีนี้เนี่ยอีกหนึ่งความแตกต่างมากๆเลยนั่นคือเรื่องของภายในนะครับ มาดูกัน ภายในเนี่ยถ้าเป็นตัวของ Model Y นะครับ Model Y ดีไซน์ภายใน ยังเป็นแบบเก่าอยู่นะครับก็คือเป็นแบบนี้ซึ่งดีไซน์ภายในของตัว Model Y ตัวใหม่เนี่ยจะได้เป็นดีไซน์เดียวกับ Tesla Model สาม Refresh เลยอ่ะเดี๋ยวผมไล่ดูไวๆก่อนนะครับถ้าเป็น Model Y ตัวเดิมเนี่ยอ่ะก็จะเป็นลักษณะของพวงมาลัยแบบนี้นะครับเป็นพวงมาลัยที่มีก้านเกียร์มีก้านไฟเลี้ยวนะครับมีจอกลางขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ที่วางโทรศัพท์มือถือเนี่ยจะเป็น wireless charge มีไหมสองช่องเหมือนเดิมมีที่เก็บของมีที่วางแก้วอะไรต่างๆเหมือนกันนะครับที่เก็บของตรงนี้มีนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นภายในเบาะสีขาวนะครับซึ่งต้องบอกว่าพอเป็น New Model Y มันจะไม่เป็นแบบนี้แหละเดี๋ยวผมจะพาไปดูกับ New Model สามนะครับอ่ะ ส่วนเบาะนั่งด้านหลังเนี่ยนะดูกันนะเห็นไหม เบาะนั่งด้านหลังก็จะเป็นสามารถสั่งพับได้จากด้านหลังด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็เวลากางขึ้นเนี่ย ต้องกางขึ้นมาแบบแมนนวลแบบนี้นะครับนะแล้วก็บริเวณตรงกลางเนี่ยมันจะไม่มีจอนะครับมันจะเป็นโล่งๆแบบนี้แล้วก็เป็นช่องแอร์แบบนี้นะครับ อ่าซึ่งภายในอย่างที่ผมบอกมันจะเหมือนกับโมเดลสาม Refresh เด๊ะๆเลยนะครับยกกันมานะอ่ะนี่เบาะนั่งด้านหลังนะครับซึ่ง ปกติแล้วเนี่ยรถ Tesla Model Y เนี่ยเราสามารถสั่งพับเบาะหลังจากบริเวณตรงนี้ได้นะครับเนี่ยอย่างตอนนี้เบาะขึ้นอยู่นะครับ อ่านี่เราสามารถสั่งพับจากตรงนี้ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมเบาะก็จะพับลงไปแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นตัวของ New Model Y เนี่ยเราสามารถสั่งให้มันยกกลับขึ้นมาได้ด้วยอันนี้คือความแตกต่างของ New Model Y กับ Model Y ตัวเดิมครับทีนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องของดีไซน์ภายในกันแบบล้วนๆกันบ้างว่า New Model Y ดีไซน์ภายในจะเป็นประมาณไหนนะครับซึ่งคันนี้ผมถ่ายใน Tesla Model สาม Refresh นะครับจะบอกว่ามันเหมือนกันมากๆนะแตกต่างกันนิดหน่อยอ่ะมาดูกันเริ่มต้นตั้งแต่ตัวของ Ambient Light นะครับจะเห็นได้ว่า ถ้าเป็น New Model Y เนี่ยมันจะมี Ambient Light เหมือนกับ Model สาม แบบนี้เด๊ะๆเลยนะครับเหมือนกันนะจอของผู้ขับขี่เนี่ยจะเป็นจอใหม่นะขนาด สิบห้าจุดสี่ นิ้วใหญ่กว่าเดิมเล็กน้อยนะครับแล้วก็ มีจอด้านหลังมาให้แบบนี้นะครับ สามารถควบคุมมัลติมีเดียต่างๆ ได้เลยจากตรงนี้นะครับ ปรับองค์ปรับแอร์ตรงนี้ได้นะครับ จะดูความบันเทิงเนี่ยดู Netflix ดู YouTube ดู Twitch นะครับ ดูจากจอหลังบริเวณตรงนี้ได้เลย ส่วนช่องแอร์เนี่ยจะเป็นการปรับผ่านตัวของซอฟต์แวร์นะครับ จะไม่ใช่ช่องแอร์เลื่อนๆแล้ว แล้วก็ตัวของพวงมาลัยเนี่ยในตัวของโมเดลสามเนี่ยมันจะต่างจากตัวของโมเดล Y นะครับ โดยตัวโมเดลสามเนี่ยจะเห็นได้ว่าพวงมาลัยเนี่ยจะไม่มีก้านเกียร์ไม่มีก้านไฟเลี้ยวไม่มีเลยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นโมเดล Y ตัวเก่าเนี่ยมันจะมีทั้งก้านเกียร์มีทั้งก้านไฟเลี้ยว ส่วนโมเดล Y ตัวใหม่ไม่มีก้านเกียร์นะครับแต่มีก้านไฟเลี้ยวมาให้ ซึ่งความต่างเนี่ยอ่ะคุณผู้ชมดูนะ โดยพวงมาลัยของโมเดล Y ตัวใหม่เนี่ยดีไซน์ก็คือมาในดีไซน์แบบโมเดลสามนี่แหละ แต่ว่าก็จะมีก้านไฟเลี้ยวมาให้นะครับ ส่วนก้านเกียร์ไม่มีนะ ไปใช้เกียร์ที่จอเหมือนเดิมนะครับผม หรือถ้าเกิดไม่ชอบเกียร์จอนะ ก็จะมีเป็นเกียร์ฉุกเฉินเนี่ยบริเวณตรงนี้นะครับ เนี่ยอยู่ข้างบนตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้จะมีเกียร์ฉุกเฉิน แต่ว่าเอาจริงนะ เท่าที่ผมขับมานะ ใช้แบบ เกียร์จอง่ายกว่า อีกอย่างเนี่ยรถมันฉลาดนะ เวลาเราเหยียบเบรกปุ๊บมันรู้แล้วว่าเราจะเดินหน้าหรือถอยหลัง แทบจะไม่ต้องใช้เลยนะ อันนี้ดี ถัดมาดูในเรื่องของตัวเบาะนั่งกันบ้างนะครับ ตัวเบาะนั่งดีไซน์ก็มาเป็นลักษณะแบบนี้นะ ถ้าเป็นตัวของ New Model Y นะ เป็นเบาะที่สามารถเป่าได้ทั้งลมเย็น แล้วก็สามารถอุ่นได้นะครับ สามารถทำได้ทั้งสองฟีเจอร์เลยนะ ภายในเนี่ยก็คือได้เบาะแบบนี้มาเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าถ้าอยากรู้ว่าเบาะของ New Model Y มันเป็น feel ประมาณไหน มันก็จะประมาณเหมือนกับตัว Model สาม Refresh เนี่ยแหละ เพียงแต่ว่าระยะของ ที่วางขามันจะต่างกันด้วยความที่เขาเป็นรถเก๋งเนาะ มันก็จะเตี้ยกว่า แต่ถ้าเกิดอยากรู้ว่าพื้นที่วางขาเป็นไง คุณไปลองนั่ง Model Y นะ มันเหมือนกัน ต่างกันแค่เบาะนั่งนี่แหละที่มันจะมีระบบเป่าลมเย็นมาให้ ซึ่งผมบอกเลยว่า ถ้ามันเป่าลมเย็นมาให้ <laughs> มันดีกว่านะ เพราะว่าของเดิมเนี่ยมันมีแค่อุ่นร้อนนะ มันจะเป่าเย็นไม่ได้ อันนี้ดีกว่าเยอะนะครับ แล้วก็ตัวของคอนโซลเนี่ย ก็อย่างที่ให้ดูนะ มันจะเป็น แอล อี ดี ยาวๆนะ นี่ก็เป็นคอนโซลของตัว Model สาม Refresh จะเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนใครดูเป็นสี Stealth Grey เนี่ย สี Stealth Grey ก็ลักษณะของสีจะมาเป็นสีแบบนี้นะครับ ดูสวยมากๆ ซึ่งข้อดีของ New Model Y เนี่ยคือคุณสามารถเปลี่ยนสีตัวรถได้ฟรีนะครับ คุณไม่ต้องจ่ายเงินค่าสีเพิ่ม เฉพาะตัวของ Launch Edition นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าดีมากๆนะ แล้วก็ตัวของ Model สาม Refresh เนี่ย ขนาดเป็นตัว Refresh แล้วนะ นี่เห็นไหม ไม่มีกล้องด้านหน้ามาให้นะครับ ไม่มีกล้องตรงใต้ทะเบียนรถมาให้ แต่ New Model Y มีกล้องมาให้ เราก็ต้องมารอดูกันแล้วว่าใช้งานจริงเป็นอย่างไรนะสำหรับเจ้ากล้องตัวนี้ แต่เชื่อว่าใช้ดีแน่ๆนะครับตามสไตล์ของ Tesla ซึ่งข้อดีของรถไฟฟ้า Tesla นะครับ อย่างที่ผมเคยพามาดูนั่นคือเรื่องของโครงสร้างตัวรถเนี่ยที่มันมีความปลอดภัยสูงมากๆเนี่ยคุณผู้ชมดูเนี่ยโครงสร้างของตัวรถเนี่ย เหล็กสีแดงเนี่ยคือเหล็กที่มีความแข็งแรงสูงมากนะครับเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นเหมือนถอกถักทอตัวถังเนี่ยเป็นรูปไข่เลยนะทำให้โครงสร้างของตัวรถเนี่ยมันแข็งแรงมากขนาดแบบเรียกได้ว่า ตกเขามาก็ยังรอดเลยนะฮะถือว่าดีนะแล้วก็ประกอบกับระบบของตัวรถเนี่ยที่มันดีอยู่แล้วนะอันนี้ก็เป็นตัวของชุดเซลล์แบตเตอรี่ของเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะแล้วก็ตัวของระบบอินเวอร์เตอร์ที่อยู่ในมอเตอร์ขับเคลื่อนของเขาจะเป็นแบบนี้ที่ผมเคยแกะให้ดูนะครับเคยลงไปแล้วนะเรื่องของมอเตอร์ของ Tesla อันนี้ก็เป็นรายละเอียดตัวรถนะครับที่เขาใส่อยู่ภายในของรถยนต์ไฟฟ้า Tesla ทุกคันจะได้มาแบบนี้นะครับนี่ก็จะเป็นตัวของมอเตอร์นะครับนั่นจะเป็นเฟืองขับนะครับอันนี้ก็จะเป็นทุ่นมอเตอร์นะครับ อันนี้จะเป็นระบบแลกเปลี่ยนความร้อนอะไรอย่างนี้รายละเอียดพวกนี้สามารถไปดูได้ในอีกคลิปหนึ่งที่ผมลงเรื่องของการแกะรถไฟฟ้า Tesla ให้ดูครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ New Model Y นะ หน้าตาก็อย่างที่เอารูปให้ดูนะครับส่วนองค์ประกอบภายในก็อย่างที่เอาให้คุณผู้ชมดูนะครับว่ายังไงโครงหลักของตัวรถเนี่ยมันเหมือนกับ Model Y ทุกประการนั่นแหละแตกต่างคือภายนอกภายในนะครับที่ต่างกันแต่ว่าเนื้อในจริงๆของตัวรถเนี่ยมันมีความเหมือนกัน มากๆนะครับก็เรียกได้ว่าถ้าคุณเล็งเป็น Model Y อยู่แล้วเนี่ย แล้วอยากได้รถไวๆอ่ะดูเป็นฮาร์ดแวร์สี่ถามว่าเล่นได้ไหมก็ยังเล่นได้นะครับแต่ว่าแหมราคาแอบ diff กันน้อยไปนิดนึงนะเพราะว่าตัวเก่าเนี่ย มันราคาถูกกว่าตัวใหม่ประมาณแสนห้านะครับซึ่งแสนห้าสำหรับคนที่ซื้อรถระดับล้านกว่าถึงสองล้านเนี่ยมันไม่ได้เยอะแหละนะมันอยู่แค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยมันได้รถใหม่เลยที่แบบใหม่ทุกอย่างยังไงแล้วถ้ารอเป็นเล่นของตัว Model Y Refresh มันก็คุ้มค่ามากกว่าแต่ถามว่า Model Y ตัวเก่ายังใช้งานได้ไหมผมก็บอกเลยว่ามันก็ยังใช้งานได้ดีนะครับถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นหนึ่งที่ใช้ได้ดีมากๆของ Tesla นะครับเพราะว่าอ่ะมันมีความเรื่องของอเนกประสงค์นะเรื่องของซอฟต์แวร์ที่ดีมากๆระบบจัดการพลังงานที่ดีนะครับทำให้มันเป็นรถไฟฟ้าที่ ซื้อไปใช้ยาวๆเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันนะว่าพอ Model Y Refresh หรือ New Model Y หรือจะเป็น Model Y สองจุดศูนย์ หรือเป็น Model Y Juniper โอ้โหชื่อเยอะมาก มาดูซิว่าเจ้า Tesla Model Y ตัวใหม่เข้าไทยจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงทดลองขับจริงเป็นอย่างไรหน้าตาจริงๆเป็นยังไงสวยหรือเปล่าตรงปกไหมอ่ะ ถ้ารถมาแล้วเดี๋ยวลองไปลองขับกันให้ดูนะครับเดี๋ยวเราทำคลิปมาให้ดูกันก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของ Paknam ห้าสามหก ครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ